ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็เป็นการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เออ ดูเหมือนกับว่านะคะ เหมือนกับว่าในตอนแรกนะความสัมพันธ์นี้ก็ดูเหมือนจะดูดี เหมือนมันน่าจะไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอคุยไปคุยมาหนึ่งคนในที่นี้ดันไม่เอาจริง คือความชอบที่มีให้กันนะมันมีนะ คือเราก็มีมีความชอบให้กับเขา เขาเองก็มีความชอบให้กับเรา แต่อาจจะเป็นตัวของคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยังไม่ค่อยจริงจังกับในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นักนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะ อาจจะต้องเป็นเราที่เป็นคน take action ต้องเป็นคนตาม ต้องเป็นคนพูด ต้องเป็นคนบอก หรือว่าเป็นคนคอยผลักดันให้ความสัมพันธ์นี้ อือฮึ ทีนี้พอแบบ คือ relationship อะมันก็คือเป็นการที่ประมาณว่า มัน มัน มันต้องเป็นการทำงานของคนสองคนน่ะ คือมันคือ teamwork เนาะ ทีนี้พอมีคนใดคนหนึ่งทำ แต่อีกคนหนึ่งไม่ทำ คนที่ทำก็เหนื่อย คนที่ทำก็เบื่อนะคะ เบื่อ เพราะว่ามันจะต้องแบบ ทำไมต้องพยายามขนาดนี้ ทำไมต้องรอนานขนาดนี้ คือมันจะมีคำถามอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ดูจากลักษณะไพ่เนี่ย ในช่วงระหว่างที่รอเป็นการรอแบบไม่มีความสุขเลย เป็นการรอแบบ แบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่ คือรอที่จะพูดคุยหรือรอที่จะแบบปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ย รอที่จะเจอมัน มันดูมันไม่ค่อย happy อะนะคะ และที่สำคัญคือความสัมพันธ์นี้ไม่เติมเต็ม ถึงแม้ว่าจะมีความชอบให้กันก็ตามนะ ถึงแม้คนทั้งสองคนนี้จะชอบกัน แต่ความสัมพันธ์นี้ดันไม่เติมเต็ม เหตุผลเพราะว่ามันไม่ได้มีการแบบทำงานร่วมกัน หรือว่ามันไม่ได้เป็นทีมเวิร์กร่วมกันจริงๆ เรา รู้แหละว่าเขาก็ชอบเราหรือว่ามีความสนใจในตัวเรา แต่เราไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าเขาคนนี้คือแบบ ชอบเรามากแค่ไหน หรือว่าคิดจะจริงจังกับเรามากแค่ไหน อันนี้คือเราไม่รู้เลยนะคะ โดยรวมนะคะที่เห็นแนวโน้ม เอ่อ ไม่ใช่แนวโน้ม เป็นความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่า เออ มันมีความชอบกันมีความรู้สึกดีต่อกัน แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่เติมเต็ม ยังไม่มีสถานะนะคะ เป็นมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟน เป็นความสัมพันธ์ที่หน่วงมาก เพราะบางครั้งบางทีก็ทำเหมือนว่าเราเนี่ยจำเป็นต่อเขามาก หรือว่าเขาชอบเรามาก แต่ว่าบางทีก็ละเลยเรานะคะ ความไม่สม่ำเสมอทำให้เราอึดอัดและสงสัยนะคะ แล้วการที่เราเป็นคนที่พยายามในการที่จะเข้าหาตลอดก็จะก็ทำให้เราเหนื่อย แล้วก็ทำให้เราเบื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันเป็น general reading มันสลับกันได้ ก็คืออาจจะเป็นธาตุดินเองก็ได้ที่เป็นคนแบบพยายามในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นที่แบบมาต้องที่ต้องมาแบบพยายามในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันมันสลับกันได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่มันมีปัญหาแล้วมัน on on off off เนี่ยใน episode นี้เนี่ยไพ่จะว่ายังไงบ้างนะคะ Main energy ที่ออกมานะคะสำหรับธาตุดินใน episode นี้คือไพ่แปดเหรียญนะคะอ่าแล้วเรามาดูกันนะคะว่าใน episode นี้ตัวคุณเองเป็นยังไงบ้างนะคะอืมอืมธาตุดินคุณ อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ค่ะ ที่คอยพยายามในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work หรือว่าพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดี อาจจะเป็นคุณที่คอยหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาตลอดเวลา แต่ว่ามันคงจะผ่านอะไรมามาก คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาค่อนข้างมาก มันเลยทำให้คุณตัดสินใจที่จะ move on จริงๆ ธาตุดินมีโอกาสที่จะ move on สูงมากนะคะ พอรู้สึกว่าความสัมพันธ์เดิมนั้น toxic คุณรักตัวเองมากขึ้นน่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คู่ควรกับการที่คุณจะต้องพยายามขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยดีกว่า ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะอืม จริงๆ คุณผ่านการทำงานมาอย่างหนัก แล้วก็ผ่านการแบบทำอะไรมามากมาย คุณยังชอบเขาอยู่นะ คนนั้นน่ะ คุณยังชอบเขาอยู่ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีต่อเขาอยู่ แต่ว่าคุณเองก็มีความรู้สึกว่ามันก็น่าจะได้แค่นี้แหละ แล้วความสัมพันธ์นี้มันดูยากในการที่จะ success ได้ในอนาคต เพราะเขาคนนั้นดูจะสนใจ มีเรื่องที่สนใจ มีเรื่องอื่นที่เขาโฟกัสอยู่ เขาแทบจะไม่สนใจเรื่องความรัก หรือเขาแทบจะไม่สนใจอะไรในคุณเลยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้อง move on หรือมันน่าจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างประมาณนี้นะคะ ใน episode นี้จะเป็นแบบนั้น หรือสำหรับคนที่มีปัญหากันมานานนมนะคะ คุณอาจจะตีตัวออกห่างจากคนนี้สักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้ เหตุผลเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันแก้ไขไม่ได้ คือปัญหาความสัมพันธ์เนี้ยมันแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าเหมือนเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกให้ใครแบบว่าเขามารักเรา หรือว่าไม่สามารถที่จะบอกให้ใครเขามาแบบ สนใจหรือ take action อะไรในตัวเราได้อะเนาะ มันก็เลยทำให้อะตัวคุณเองก็ตัดใจอะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ ถ้างั้นก็แยกย้ายห่างๆกันไปดีกว่า คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากนะคะ ทีนี้จาก energy ของ ของเดือนเนี้ย มันเหมือนกับว่าพอคุณ move on พอคุณออกห่างจากเขาแล้วอะ ก็ กลายเป็นเขาอีกนั่นแหละ ที่กลับมาพยายามในการที่จะพูดคุยด้วย ปกติอะเขาเอาคุณกลับไปได้ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าคุณชอบเขา แล้วเขาอาจจะเป็นคนในแบบ เขาอาจจะเป็นคนในอุดมคติของคุณ หรือเขาอาจจะเป็นสเปคของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ แฮปปี้คุณรู้สึกดีที่มีเขา หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบดีต่อใจคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ย ปกติเวลาที่เขากลับมา เขาจะดึงคุณกลับไปได้ง่ายมาก แต่ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ คุณดันเลือกที่จะ move on ไปแบบรักตัวเอง ถามว่าคุณหวั่นไหวกับการกลับมาของเขาไหม คิดว่าลึกๆตัวคุณเองหวั่นไหว แต่ว่าคุณก็มองความสัมพันธ์นี้ตามความเป็นจริงจริงๆ ว่า ถึงจะกลับไปมันก็เหมือนเดิม ถึงจะกลับไปคนคนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือยังไม่ชัดเจน ยังไม่มีการ take action ไม่มีการทำอะไรใดๆให้มันดีขึ้น แล้วคุณไม่พร้อมที่จะรับความเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ นะคะ ฉันมีความรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะรับความอึดอัดนั้นเพิ่มมากขึ้น จริงอยู่ที่เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรตรงๆให้เราเสียใจ แต่ว่าความอึดอัดนั้นน่ะ มัน มัน toxic นะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับ ชาวธาตุดินหน่อย อืม คุณหมดหวังแล้วค่ะ กับความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ แล้วคุณก็ดูค่อนข้างพร้อมแล้วในการที่จะ move on แล้วก็ออกไปหาสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เอ่อ คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่อะ คิดว่าคุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต หรือว่าพร้อมที่จะให้โอกาสคนใหม่ๆเข้ามาศึกษาดูใจอะไรคุณในช่วงนี้ และเหมือนกับว่าก็จะมีด้วย ธาตุดินใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามา ซึ่ง มัน เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนเพิ่งรู้จักกัน ถามว่าตัวคุณเองแฮปปี้กับความสัมพันธ์ใหม่ขนาดนั้นไหม ก็กลางๆ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไปรักใครได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงก็เห็นว่าคุณเปิดโอกาสให้มีคนใหม่ๆเข้ามา คุณจะมีคนคุยคนใหม่ หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตที่แบบว่า มาคุยกันมาอะไรกันอะนะคะ ก็ ค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่ค่อนข้างที่จะช้า หมายถึงว่าความรู้สึกอะดำเนินไปช้า อาจจะมี hang out อะไรกันใดๆก็ตาม แต่ความรู้สึกก็พัฒนาค่อนข้างช้าอยู่ดี คุณยังไม่ได้ไว้ใจความสัมพันธ์ใหม่ขนาดนั้น แต่คุณยินดีในการที่จะให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้ซิมีความรู้สึกว่าธาตุดินนะคะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าทั้งจะมีคนเก่าที่ไม่เคยจะชัดเจนกับคุณเลย แต่ก็ไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะ กลับมาติดต่อพูดคุยด้วย และคุณก็ได้เปิดโอกาสคุยกับคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็เหมือนจะเข้ากันได้ดีด้วยนะ แต่ว่าตัวคุณเองยังไม่ได้พร้อมรักใครขนาดนั้น ก็เลยขอดูๆไปก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว กับ อีกคนหนึ่งนะคะ ไพ่จะขึ้น energy ของใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คู่กรณีของเรา น่าจะเป็นคนเก่านะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ว่าคู่กรณีของเราหรือคุณคนเก่าของเราเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยู่ไกล นะ หรือว่าเป็นคนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องต่างชาติต่างภาษานะคะ ได้หมด ในช่วงนี้เขาคิดถึงเรามาก เขาคิดถึงเรามากเลย เพราะว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกัน และก็ยังอยากมีต่อไปกับเราอีก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น text ตัวหนังสือดีๆ หรือว่าจะเป็นแบบบรรยากาศร่วมกันที่มันดีๆ เขายังอยากมีกับเราอีก แล้วช่วงนี้ก็ดูแล้วเขาก็คิดถึงนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาหน่อยนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นของชาวธาตุดินหน่อยค่ะ คนคนนี้อาจจะพยายามในการติดต่อคุณมาสักพักแล้ว แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไปคือความเงียบ คุณนิ่งมาก นิ่งจนกุ นิ่งจนน่ากลัว นิ่งจนไม่รู้ว่าสรุปแล้วคือแบบ เขาไม่แน่ใจแล้วอะว่าเขายังมีความหวังอยู่ไหม ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งว่าเขาอาจจะพยายามติดต่อพูดคุยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าคุณไม่ได้ตอบกลับไปเลย หรือว่าคุณมีแสดงทีท่าว่าคุณแบบ คุณพอแล้วจริงๆสำหรับเขาอะนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้เขาคนนั้นหน่อยค่ะ ลึกๆเขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยประเด็นปัญหามันมาจากตัวเขาเองที่เขาดูไม่ค่อยสนใจใส่ใจอะไรในความสัมพันธ์เขามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องงานโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองเขาก็เลยไม่ค่อยใส่ใจอะไรเรามากแต่ถามถึงเรื่องของความรู้สึกเรื่องของใจอะเขาก็ยังอยากที่จะมีเราต่อไปนะ แต่เหมือนอะไรบางอย่างในชีวิตของเขามันทำให้เขาจะต้องเลือกเส้นทางเนี้ยค่ะ คือเลือกเส้นทางที่แบบ จะต้องแบบ คือเป็นคนแบบเนี้ย คือจะต้องกระหายในความสำเร็จ จะต้องทำงานมากขนาดนี้ จะต้องแบบอะไรมากขนาดนี้ คือเขา เขาก็รู้ว่าเขาแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าใดๆคือเขายังอยากมีเราอยู่ ลึกๆเขาอยากให้เรายังแบบ เรายังคุยกันได้บ้างในบางครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุย คุยได้ในเวลาที่เขาอยากคุยนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนแบบ คือคุณไม่ ไม่ให้อะไรแล้ว คือคุณให้จนคุณไม่อยากให้อะไรเขาแล้ว คนคนนี้ อารมณ์เหมือนแบบต่อให้ตอนนี้เขาจะรู้สึกผิด หรือเขาจะรู้สึกเสียดายมากแค่ไหน เนี่ยไพ่ตอนนี้คือเขาค่อนข้างเสียดายมากเลย คุณก็รู้สึกว่าคุณ คุณไม่ ไม่ได้สนใจเขาแล้วอะ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าธาตุดินก็ไม่ได้ตัดใจจากเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือทุกครั้งที่เขาทักมา ก็ยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณอยู่บ้าง บ้าง ใช้คำว่าบ้าง แต่ว่าใจคุณนะ คุณดูไม่ได้อยากกลับไปอยู่ในจุดเดิมแล้ว คุณรู้สึกว่ามัน ความสัมพันธ์นี้มันไม่ work แล้วอะนะคะ Clarify ไพ่แปดเหรียญของเราหน่อยนะคะ Main Energy ใน episode นี้คืออะไรคะ โอ้ อืม มันคือการ move on ไปข้างหน้าจริงๆอะค่ะ ชาวธาตุดินตอนนี้คือ move on แล้วแบบไม่ ไม่ได้อยากจะกลับไปแล้ว ค่อนข้างชัดเจน คุณมีความรักครั้งใหม่เข้ามาจริงๆอะเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่แฮปปี้ด้วย แต่ก็อย่างที่บอก อย่างที่ซิบอกเลย คือคุณไม่ได้กระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ คุณเลือกที่จะค่อยๆในการที่จะแบบดู หรือว่าเนี่ยค่อยๆรู้สึก ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดี อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณทิ้งไว้ข้างหลังเลย แล้วไปเลย no สน no care ค่ะ นะคะ ส่วนช่วงนี้ค่อนข้างสวยเลิศเชิดหยิ่งนะคะ ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขกับตัวเอง ดูแล้วใน episode นี้คุณแฮปปี้มาก แต่ว่าจะมีอิทธิพลแบบเล็กๆน้อยๆ เวลาที่แบบเออคนเก่าๆติดต่อกลับมา คุณรู้สึกว่าอ่ะมันก็มีบ้างที่คิดถึงเขา แต่ว่าคุณไม่ได้อยากได้เขากลับคืนมาแล้วนะคะ แล้วก็ดูแล้วอยากจะ enjoy กับความรักครั้งใหม่ของคุณมากกว่านะคะ หรือว่ากับคนใหม่ๆที่เข้ามามากกว่านะคะ คุณยังไม่ได้มีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์ใหม่ของคุณมันจะเป็นไปในรูปแบบไหน แต่ว่าคุณอยากจะค่อยๆดูไปนะคะ ทีนี้อ่ะคุณรู้สึกยังไงนะคะใน episode นี้คุณ enjoy กับปัจจุบันมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแฮปปี้กับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันแอบส่องหน่อยว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างอืม ดูดี อืม ดูดีหรือเปล่านะ <laughs> คือ มีความรู้สึกว่าอะอันดับแรกความสัมพันธ์ของเรากับคนใหม่มีความชอบกันมีความมีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ด้วยความที่ความสัมพันธ์มันใหม่อะนะ มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีอะตัวคุณเองอะธาตุดินคุณเจ็บมาเยอะหรือว่าคุณได้รับ คุณได้รับ ได้รับบทเรียนอะไรต่างๆมาเยอะบางครั้งบางทีมันทำให้คุณน่ะคิดเยอะเกินไปจนทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์มันเสียในความสัมพันธ์นี้ก็มีเช่นว่ากลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าจะเป็นอย่างงี้กลัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เลยแบบว่า step back ก็เลยถอยมันก็เลยทำให้แบบบางครั้งบางทีความสัมพันธ์มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แต่เราก็เลือกที่จะแบบ slow down slow down slow down อะไรประมาณเนี้ยทั้งๆที่แบบว่าอีกคนหนึ่งก็ดูพร้อมที่แบบพร้อมที่จะไปด้วยนะแต่บางครั้งบางทีพอเขาเห็นว่าเราแบบมีถอยมี drop อะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีงงเหมือนกันแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมหรือเป็นปัญหาไหมก็ยังไม่เห็นว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นมันอยู่ในช่วงปรับตัวกันมากกว่าโดยรวมแล้วก็โอเคก็ดูแฮปปี้ดีนะคะทีนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาคนคนเก่าก่อนนะคนคนเก่าที่รู้สึกต่อเราค่ะ มีความรู้สึกว่า อยากคุยด้วยจังเลย Temperance มาอีกแล้วเขาเขารู้สึกว่าอยากคุยด้วยจังเลยยังอยาก keep เรายังอยากมีเราอยู่นะคะในชีวิต คุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยอะในชีวิตของเขาที่เขายังอยากที่จะแบบมีอยู่หรือว่าที่เขายังอยากที่จะประคับประคองให้อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ <coughs> ขออภัย แล้ว คุณคนใหม่ที่เข้ามาเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพร้อมเท่าไร กับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ออกมาอีกแล้ว <laughs> เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพร้อมเท่าไรเกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณดูแบบบางครั้งบางทีก็มีความสับสนอะไรบ้าง แต่ว่าด้วยความที่เขาชอบ ด้วยความที่เขาชอบ ด้วยความที่เขารู้สึกดีเขารอได้ แต่บางครั้งบางทีมันก็ทำให้เขาแบบรู้สึกหวั่นไหวอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันว่าสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงกันแน่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน take action กันดีกว่านะคะ ว่าตัวคุณเองนะคะ ธาตุดินคุณจะ take action ยังไงต่อไปคะกับคนเก่า แล้วคุณจะ take action ยังไงกับ อ่ะ เอาอ่านคนเก่าก่อน ถามว่าคุณจะ take action ยังไงกับคนเก่า คุณดูไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ทำอะไรจริงๆค่ะ ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ปล่อยไปเลยนะคะ คุณตัดสินใจแล้ว อารมณ์เหมือนแบบตัดสินใจแล้ว คุณ move on แล้ว คุณไม่เอา คุณไม่เก็บมาคิดมาใส่ใจแล้วค่ะ ถึงมันจะมีความรู้สึกเล็กๆที่เกิดขึ้นมาในใจ มีความหวั่นไหวบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็สามารถเข้าใจได้ เพราะว่าเหมือนแบบเมื่อก่อนเราเคยชอบเขามากๆ หรือเราเคยรู้สึกดีกับเขามากๆไงนะ แล้วกับคนใหม่ล่ะคะ คุณจะทำยังไงกับเขาต่อไป คุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบช้ามากๆ คุณอยากจะแบบ make sure จริงๆว่าคนคนนี้แบบจะไม่เป็นเหมือนคนเก่า หรือว่าจะไม่เป็นเหมือนแบบที่ผ่านๆมาอะฮะ คุณจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ช้ามากๆ แต่คุณจะไม่ได้ทำอะไรที่ toxic หรอกนะ แต่คุณแค่ช้าเฉยๆนะคะอะฮะ แล้วคนเก่าล่ะคะ คุณคนเก่าเขาจะทำยังไงคะกับเราต่อไป เขาจะยังทักมาเรื่อยๆ เขายังรอคุณอยู่ อืม เหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ คิดว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้วในการที่แบบจะทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ อารมณ์หมายความว่า คือนอกจากแบบพยายามติดต่อเราอะ ก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้ที่ซิดเห็นก็คือ เขาก็จะมีการพยายามติดต่อพูดคุย สมมติว่าทักมาแล้วเราไม่ตอบ ก็อาจจะมีการทักซ้ำ แล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีของตัวเองนะคะ อาจจะมีแบบการรอคอย เขารอคอยนะ ในการที่จะพูดคุย รอคอยที่จะแบบได้กลับมาแบบคุยกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ แต่ดูแล้วก็ไม่ได้ take action อะไรมาก ก็อาจจะทำแค่นั้น อาจจะมีการทักซ้ำ หรือว่าอาจจะมีการแบบพยายามติดต่อบ้างอะไรบ้าง คุณคนใหม่นะคะ เขาจะมีการ take action ยังไงกับเราคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะ เดินทางมาเจอกัน พูดคุยกันอะไรกัน เขาดูพยายามในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work มากๆนะคะ คุณคนใหม่ แต่ฉันมองว่าความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนเป็นคนที่มีแผลเหมือนกันนะ หมายถึงตัวคุณกับเขาเองก็ดูเป็นคนที่มีแผลเหมือนกัน ก็มีความกลัวบ้าง แต่ว่าเป็นคนละแบบ อือฮึ เรากลัวว่าแบบเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้น ส่วนเขาก็เป็นคนที่มองอะไรตามปัจจุบัน แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าหรือเราจะไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น ก็มีความกลัวลึกๆอยู่ในใจ แต่ว่าใดๆคือคุณทั้งคู่ก็ยังอยากที่จะไปต่อด้วยกัน ก็ถือว่าเป็น episode ที่ถือว่า happy นะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ใน episode นี้คุณ move on จากเรื่องที่ทำให้คุณ toxic สักพักหนึ่งมาได้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ ถึงมันจะไม่ได้ดูเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็มีความสบายใจหรือมันมีความ happy มากกว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่คุณเคยเดินผ่านมานะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Oracle นะคะเขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะ Pay attention to the red flag นะคะ Playfulness New love นะคะ เห็นไหมเราบอกแล้วมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ คุณเองยังไม่ได้จริงจังอะไรมาก ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปหลอกเขา แต่ก็คือยังไม่ได้จริงจัง ยังไม่ได้รัก ยังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไปแบบช้าๆประมาณนี้นะคะ Pay attention to the red flag ก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแบบความคิดของตัวเองบ้างในบางครั้งนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางทีก็ดูแล้ว ด้วยความที่เราผ่านอะไรมาเยอะ บางครั้งบางทีเราก็มีความกลัว มีความคิดไปเองอยู่บ้างในบางครั้งนะคะ ก็ระมัดระวังอารมณ์เหล่านั้นจะทำให้ความสัมพันธ์ หรือว่าจะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์มันเสียเนาะคำแนะนำนะคะคำแนะนำของไพ่เหมือนซึ่งว่าธาตุดินก็เป็นอยู่แล้วอะคือคุณพยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างมัน happy หรือว่าโอเคมากที่สุดคุณรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ความสุขของคุณคืออะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็แค่เชื่อเชื่อตามสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็เดินตามทางนั้นไปนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีธาตุดินนะคะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ